คะ เอาเอาเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องของเรา อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้ว fan meet เดี่ยวครั้งแรกของเรากำลังจะเริ่มแล้ว
เออหนูตื่นเต้นเมื่อคืนหนูนอนไม่หลับเลยแล้วก็เออ มันมันค่อนข้างยากในการที่จะแบบ control entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ ร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงด้วยก็จะทำเต็มที่เพื่อทุกคนเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็แบบ official ก็คือปล่อย spoil การซ้อมของเรามาอย่างรัวๆ
อือหือค่ะ
อ่ะเราจะมีอะไร spoil สุดท้ายไหมก่อนที่แฟนๆจะได้เจอจริงๆแล้ว
เออน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ละกันหนูว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์กับทุกๆโชว์เพราะว่า ผ่านกระบวนการคิดมาค่อนข้างที่จะเยอะทั้งเอ่อตัวเพลงเองแล้วก็ choreograph แล้วก็รวมถึงโชว์แน่นอนว่าเดือดแน่นอนค่ะแล้วก็น่าจะสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับทุกโชว์เลยค่ะ
อ่ะส่วนเพลงเนี้ยมันมีแบบความบอกตัวตนเรื่องราวอะไรของเราหรือเปล่าในครั้งนี้
อ่าก็ หลักๆน่าจะเป็นเกี่ยวกับดอกไม้แหละอยากให้ทุกคนมาแบบวิ่งเล่นในสวนดอกไม้ไปด้วยกันค่ะใช่แล้วก็ได้เห็นทั้ง part ชีวิตเลยแหละว่าแบบ เออชีวิตก็มีทั้งความสุขความเศร้าแล้วก็เออ เป็นความจริงของของของชีวิตที่แบบเหมือนเหมือนโลกใบหนึ่งที่มีทั้งต้นไม้ดอกไม้มีบ้านมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่อยู่ในโชว์นี้เลยค่ะทุกๆโชว์เลย
ก็แขกรับเชิญที่แบบว่า guest ที่ official แจ้งมาแล้วนี่เรียกว่าเราจะมีแบบการละครของเราอีกหรือเปล่ารอบนี้
ก็ไม่ไม่ได้มีการละครมีมีมีเป็นโชว์ที่เออเซอร์ไพรส์ทั้ง guest เอ่อ นอกค่ายแล้วก็ในค่ายด้วยค่ะทุกๆคนก็ น่าจะเซอร์ไพรส์กับพี่ๆทุกคนเลยใช่ทั้งตัวเอ่อที่มาฝึกซ้อมกันเมื่อวานก็พี่ๆในค่ายก็น่ารักมากค่ะแล้วก็ส่วนเอ่อ guest นอกค่ายน่าจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นด้วยกันมาตั้งแต่แรกๆก็จนมาถึงวันนี้ก็ยังนึกถึงสิ่งที่เริ่มต้นอยู่ค่ะ
อืมเอาพอ spoil ได้ไหม guest พิเศษที่มาจากนอกค่าย
<laughs> ก็ อะไรอะไรที่เข้าวงการมาตั้งแต่แรกๆด้วยด้วยด้วยสิ่งไหนก็วันนี้ก็จะได้กลับมายืนตรงนั้นอีกครั้งค่ะ
เออโอเคงั้นต้องให้แฟนๆรอลุ้น
ใช่ค่ะ
อ่าพูดถึงหน่อยแบบว่าวันนี้แฟนๆก็ส่งกำลังใจมาเต็มเลยหน้าฮอล
อืม
พี่ฟรีนอยากแบบขอบคุณแฟนๆยังไงบ้าง
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยไม่ว่าจะแบบทั้งอยู่ที่อยู่ที่อยู่ตรงนี้ด้วยด้วยกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็ทั้งในจอเอ่อใน Twitter ใน ไอ จี ใน ไลน์ Official ทุกๆอย่างคือหนูรับรับรู้ทุกถึงทุกๆกำลังใจของทุกคนแล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจยอมรับในทุกๆอย่างที่เป็นฟรีนแล้วก็ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดแล้วก็ enjoy ไปกับ ทุกๆอย่างในชีวิตเลยค่ะ
อืม แล้วเราอยากแบบว่าขอบคุณใครอีกไหมเพื่อนๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆขอบขอบคุณขอบคุณครอบครัวค่ะที่อยู่ด้วยกันขอบคุณเบกกี้พี่น้ำเฮงแล้วก็ทุกคนในค่าย Idol Factory เลยที่พี่พี่ เอ อาร์ ทุกคนเลยที่อยู่ด้วยกันในทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ว่าจะมีอะไรที่พัดผ่านมาก็จะจะสามารถข้ามไปด้วยกันแล้วก็ไปต่ออย่างอย่างมีความสุขให้ได้ค่ะ
อ่ะให้พี่ฟรีน spoil โชว์เด็ดมาหนึ่งโชว์ซิที่คิดว่าแบบอันนี้แบบแฟนๆจะต้องกรี๊ดคอแตกแน่
ห้าม ห้ามพลาด
อ๋ออู้จริงๆ ห้ามพลาดทุกโชว์เพราะว่าทุกโชว์หนูแบบว่าใส่เต็มทุกโชว์เลยแต่ว่าถ้าแฟนๆน่าจะที่น่าจะชอบน่าจะเป็นโชว์ที่ที่โชว์เปิดเลยค่ะแล้วก็โชว์ของ guest ในค่ายละกัน
อืม
ใช่น่าน่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะว้าว <laughs> amazing
อ่ะงั้นให้นิยามหน่อยซิโชว์ของเรา
เออมีทุกอย่างเลยค่ะแบบว่ากลมกล่อมแน่นอน
อืมอ่ะโอเคค่ะแต่ให้ฟรีฝากอีกรอบนึงกับโชว์
ได้ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะทุกๆคนก็วันนี้ทั้งวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เลยก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมานะคะฟรีนจะเต็มที่ในทุกๆวันเลยค่ะทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้หวังว่าจะมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับโชว์นะคะเจอกันนะคะ see you.
อ่าอินเสิร์ตเลยค่ะ